อ๋อ ต้องทุกคนเลยเนาะ หัดเอาคักมาคักเลยนะ
โอ้ยหมู่เดียวครับมัน
เลิกกับแห้งเด้
เนาะ
หัดมงคอนี่เลยนะ
มาไล่บ่
สามโซ่ทุกคนเลย
ใครจะตัว
พันหำกับพันท่อนจัดเลย
หวานเนาะพัน
เมืองเมาแล้ว
ในผ่านเลยเนาะ
มา
ยับขึ้นไปเทิงพวก
มาแล้ว
พันท่อนได้บัดนี้พันท่อนได้
โอ้เป็นผ่านใหญ่ได้บ่
เออผ่านได้บัดนี้ได้
เออเดี๋ยวผ่านได้เนาะ
จักซอนี่เนาะจักซอพนามบอลนี่นะ
สาม
เด้อหนึ่งสองโผกระซออยู่พนามพอดีสาม
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
พอดีเป๊ะได้สามนะ
หกสี่เลยป่ะจ้าใครแต่โตบ่เยอะพอเลยทุกคนมันเจอหมูเข่งเต็กนี่นะอ่ะกลับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนอ่ะสบายดีตอนค่ำๆทุกคนเลยกำลังว่าสีนอนทุกคน มีข้าวดีทุกคนเลยมีข้าวดี ทีมงานนั่นก็กำลังเกมเขิงทุกคนเลยนะ
นะประมาณนะ
บุบบับบุบบับอยู่
ประมาณ
ฮะ
เออผ่านเขามีโคมนะไฟเซลฮันเป็นไร
การแท้ว่าทอนเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะฮะ
หมดถอนผักกาดแล้วเส้น
สบายดี
เส้นหนาว
สบายดีทุกคน
ภาพหมู่การตอนดึกแท้ไหนนี่
อย่านอนก็ไปนอนเนาะ
ทอนแจ้งเกิดแล้วทุกคนเลย
อ่า
แจ้งเกิดแล้วบักเวอร์นะ
บักเวอร์
ถือกับดักมาทอดแล้ว
อ่า
100 โล
รอบนี้บ่ได้ขึ้นอืดว่าบ่ท่านรอบนี้บ่ได้ขึ้นอืดบ่
เดี๋ยว
ทอนแจ้งเกิดแล้วทุกคนเลย
กับดัก
เมื่อกี้นี่ผ่านทำมาแจ้งข้าวทุกคนเลย
ดักทำงานแล้ว
แต่ว่าเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วนะเพิ่นขึ้นไปท่าอยู่เทิงทุกคนเลยส่วนนั้นชูเฮานะเกมเคิงก่อนทุกคนก้อยก็สิเอาไก่ขึ้นไปเว้นเทิงทุกคนเลย
เอาอีกนะ
แล้วก็เคิงของที่จะเป็นนะเอาขึ้นไปเว้นพุ้นเอาปลาแต่เปนอนแล้วก็เคิงหนุงธรรมดาทุกคน
เอาปลาแต่กล้องจอดปิดเว้นอันนี้เทใต้กล้องจอดปิดเว้น
ปะปะปะ
เอาเลยเอาเข้าเว้นเว้น
ไปเบิ้งกันเดียวทุกคนไปเบิ้งกันเดียวลุยลุยลุยทุกคนมาทอดมานแล้วทุกคนเลยมาทอดมานแล้วโอ้ทีมงานครับไปลุยทุกคนสำดึกทุกคนเลยนะ มาทอนเฮ็ดทีมงานการจับคำทุกคนเลย นะผู้หญิงผู้หญิงก็บ่ได้ปะแล้วมาทอดเฮ็ดได้ พาสาวแอกับสะพันไปหาหมูมื้อนี้ทุกคน เพิ่นว่าจัดหมูเยอะแล้วเพิ่นว่า โอ้ เขาขึ้นมานี่ก็ ปลาใกล้เป็นรถนี่ทุกคนเลยนะปลาอยู่นี่ เดี๋ยวปลาอยู่หลุมก็ขึ้นฮอดทุกคนเขามา
มาสั้นป่า
หาการป่า ยันเขาจับไปสินะ
ไป
ไปลุยลุยลุย
มาแล้วนะมาสำนึกก็ได้
<laughs> มาต่างหน้าพระพุทธไทยเนาะ
เออ
เดินแจ้งๆเลยทุกคนเลยนะ ยางภาคกลางดานก็ บ่ใต้โคมก็ได้ทุกคนเลยเดินแจ้งนะ โอ้ทีมงานนะไปพุ่นเลย บ่ทอนพามนเลย เดี๋ยวเริ่มลงทางแล้วไปจักนี่ <laughs> ระดับท่อนเนาะ จื้ออยู่แล้วบ่
จะเลยว่างระวังสามโซ่ไอ้โซ่ต่อฮะ
บ่ท่อน นำหน้าแต่เยาะแต่เยาะใส่เนาะ
โยไปได้ เชื่อเตอร์นี่เต้นแหลนหมดแล้วดิ
เลิศตำแหน่งแล้วบัดนี้เนาะเลิศขั้นแล้วเนาะ
เนี่ย เอาเลยแล้ววะ
อย่าเป็นผ่านป่าได้เลย
เล่นลาทั้งสองแนวเลยเนาะ
โอ้ จัดหมูป่าทุกคนเอ้ย เขามาบอกว่า 3 ซอกคืบทุกคน
หวาเลยหวา
เอาซอกเพื่อนยากไปซอกเพิ่งได้สองซอก
ผมจะฮัก ผมจะฮักสองโซ่ไม่ใช่โซ่ปลายเว้ย
โซสั้นโซยาว
ว่าเห็นเจอ เยอะง่ายเยอะง่ายเหรอ บอกให้คนตะเก้าได้
จักมันก็โตผมเฮ้ย
เห็นบาปสาวพันพอดอนี่สิเนาะ ฮะ สาวแอจะบ่เปลือเนาะสาวแอเจอ
พันมาโอ้ยมันขึ้นมันขึ้น ไปนะบ่ะ
เป็นเลิศสาวแอ หัดเจอโวกล่ะ
เมย อิงกัน
พาทีมงานก่อน
มาวันนี้
ก้อนหินละ
ทางทีมงานก่อนทุกคนเลยเขามาสมทบ เขาอันบ่ห่ำทุกคนกับ ทีมงานเพิ่น ผู้อันไปพบนั่นแหละ
ป้าพอเลิกอะ
เตอ
แต่งฮอน
เบี้ยงของตัวพื้นอันนี้เฮ้ย นะตัวพื้นเลย
เฮาพนุกเชอแห่นยาวจับเจอเจอทุกคนเลย กำลังจะนอนใช่แล้ว ลืมแก่เลย
โชกาพุ่นโนดเลย
ก็เชิญสิหามหมู่ทุกคน
มาเทศเองนะเอง
ยางมานี่ก็ยังเฮอพดเนาะเลย
ป้า
พวกมันเป็นตกจะดีนี่จะพูด
ไป ย่างต่อทุกคน เมื่อกี้นี่ก็เช่าพักกะ พอดี ขี่เมยทุกคนเลย หมอว่าท่าเขาทุกคน แล้วพัดเขาขึ้นไปทางนะทุกคนเลยเขาขึ้นเส้นนะ ไปลัดเดียวอยู่ แคมดาดนี่ทุกคนเลย ไปลัดเดียวอยู่บ่อนค่อยขึ้นมาต่อใกล้ค่อยปารถไปนะ ตูบหางนั่นแหละ เจอเดี๋ยวอยู่หันทุกคน
อ้าวแต่ผมเอ้ยทำนี้นะ
ไปลงภูเลยทุกคนเลย ตัวนี้เป็นห้วยทุกคนหลุมนี่ห้วยใหญ่ห้วยปอดบ่อน นี้เทิงบ่อนเฮาพักนะทุกคนเลย ตัวนี้น่ะเป็นเทิงทางปลายมัน เลาะตะลิ่งนี่แหละไปนี่มันจะเป็นห้วยอีสายหนึ่งขึ้นนะทุกคนเลย แหวบ่ทอนอยู่ทางนั้น ส่วนบ่หำนะไปทางนั้นทุกคนเลยขึ้นทางนั้นนะ ลัดเดี๋ยวจะพูดแหละจุด บ่อนหมูที่แหวแล้วทุกคนเลย ขึ้นลงขึ้นลงทุกคน
ก็ว่า
ลงตะลิ่งอยู่
หาม
ขึ้นลงขึ้นลงทุกคนเลย
สำโรงขึ้นได้ มันหามแล้วถึงหามมันได้ ยูไปยูมาให้แล้วเบิ่งเอาเนาะ คนเดียวกับหยางอยู่คนใดทุกคนเลย
ปากกระบอกไอ้หน้าพลานี่คือเลยบ่นักขนาดนั้น ตีนก็บ่คือในหมู่เขายิงแล้วนะ
มีมาจะ
แค่ฮักโมยแล้ว
ไม่ได้เคยแล้วบ่ปะทอน
ใส่กล้องนะกล้องนะ
เอาจับเอารถจับเอามันจะกลายกันที่นี่ครับ
เคยฮอดแล้วบ่เคยฮอดแล้วบ่
ฮะ เคยแล้วหอนโหยตัวหน้าเนี่ยก็ขึ้นไปแล้ว
โอ้
มีแต่ขึ้นไปโหยขึ้นไปเลย
ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่แล้วเนาะ
ลงน้ำนะ ต้องไม่ลงน้ำนะขึ้นเส้นดีนะ
ลงน้ำบ่
บ่รู้ว่าบนข้ามไปลงนะขึ้นเส้นเชิงพุ่นนำไปเลย วิทย์อันนี้ขึ้นไปแล้วนำเส้นทางขึ้นไปเอาบ่เนาะ คือนัดเขาบ่
ขอโทษนะทุกคน
หอดโหยตัวที่อัน กับดักบ่ทอนอยู่เลยทุกคนเลย เอาสิเลาะโหยขึ้นไปนะ น้ำยังบ่แห้งทุกคน โหล โป๊ะเอานะทุกคนเลย ตัวนี้โป๊ะน้อยกับโป๊ะเยอะนี่ ครบตีนเลยโอ้เจ็บขนาดแหละ
ว่ออยู่ดงว่ออยู่ป่า ใส่ว่อนี่ไม่เอาสุดเก่งคือบ่ได้ยิน
ลุยน้ำทุกคนมานี่ มนป่ามันหกทุกคน ลงน้ำเลย
มาที่แม่แล้วบ่
โลมันมีขนาดตกกลางคืนนั่นโลน
อ๋อตัวขี้หิน ลงโคงคางทุกคนฮะ พี่ ขึ้นตรงนี้บ่ได้คือต่ำอยู่นะ
หัดค่ะ เออลืมมาช่วง
เดี๋ยวได้บ่ไร
ยันหมาชื่อเฮล
อูบลา
ยังมันชื่อเฮล
โหล
มันมีขนาดไปกลางคืนมึงโลนะ มันคือโอนนะสุดสายตามันจะดี กูหมายมันเหมือนกูหามู
นะเหี่ยวว่าท่อนนะทุกคนเลย หลังนี้อยู่นี่นะ กูยกนี่ เขายังอัน สักหลักอีกทุกคนเลยนะ มันก็ถือเฉยนะ อยู่เทิงนะทุกคนถือนะ ได้ยินเสียง มาห่ำแล้วทุกคนอยู่เทิงนี้ เคยจะฮอดเลยทุกคน มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นทุกคน ลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน มาฮอดเลยทุกคนเลย
แป้นมาเถอะนี้
เดี๋ยว
แป้นมาเถอะนี้แม่บอก
เฮ็ดไปแล้วบ่ไล่นี่นะหลายคนแท้ เฮ็ดไปหลายคนนะนี่
จัดแล้วจัดแล้ว
อ๋อ
เออปูใช่ไหม
ตัวเอิงปูมึงดู
ปืนปืน
หน้าโอนนะเนี่ย
สองคนนะนะ
นะฮะโลอยู่
ยังไงมีแต่ห้อยฝ่ามือจะเมื่อมาตกปู
โอ้
มา
เพื่อละเอ็ดนานนานมากโล
แป้นข้างนี้เคยเนาะ
ต้องทุกคนเลยนะ หัดเอาฟังมาฟังเลยนะ
โอ้ยหมูเดียวครับมัน
เลิกเขาแห้งเด้
เนาะ
หัดมงคอนี่เลยนะ
มาลายปะเขาเอามาที่เหว
นี่ทุกคนมัดแล้วเลยนะ
ของคือแห้ง
เก้าเขาบอกมื้อเช้าคือตื่นทำมายามเหวก็
เต็มก้นทุกคนเลย
ฟาด
เบิ้ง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  นี่ทำเต็มก้นทุกคน
ฟาดนี่
มือว่าช่องหาแต่
จัดแล้วทุกคนจัดแล้ว
เจ้าเพิ่นเจ้าเอาหมู
คุมกันทุกคนเลย
เช้าเช้า
ตัวนี้สายแยกด้านมันตัวนี้เลยทุกคน
ตัดเชือกเคยสมัยนี้
เลยนะ
ไปไล่หมูว่ามือเลยนะไปต่อปะ ไปทางเลิกไปทางนี้
เขายิงบ้านนึงเขา
นะภูมาพบนะทุกคน
ตัวหนึ่ง
ไปเพื่อพระเจ้านะ
เห็นเลย
การเขต
ตัวน้อยตัวใหญ่นะ
ขึ้นมานี่แหละกุ้งกุ้งกุ้งอยู่นี่เลยเนาะ
อยู่แต่ผลดอยเชียงอ่ะเลย
อยู่เตอร์พระเจ้านะ
ตะกู้มันตึกตื้อชื่อปลายไม้ ง่วงฮะ อ่ะผีง่วงมาพวกหมูชื่อเหี้ยวเลย
แค่นี้แต่ถือมานำเนาะ
เจอ
สามโซ่ทุกคนเลย
ใครจะตัว
พันหำกับพันท่อนจัดเลย
หวานน้องพัน
เบือเมาแล้ว น้ำตะห้อยอะไรแล้ว
พันบ่เกินมือ
บ่ขึ้น
บ่ห่างอยู่
สามโซ่เป็นเมาแล้ว
ไหนแล้วใส่เลย
มันเมยนะ
มีไหนปะ
มีแต่ไปนายอยู่พูดแล้วที่พักแล้ว
มันถือเฮียนะบ่ได้นายบ่
โทษมันจักบอก
พัน
มูจักไม่ได้บอกเฮ้อแล้วว่า
มาตื่นมาตื่นเลย
ตัดที่เลิกขาดอย่างนี้
ไปพูดก็ได้
พอยาม
มาทอน ยามคักหมดโทรมาแล้วบ่แถวนี้นะเหมือนหมูมันมานำบ่
ผ่านหำเพิ่นได้ยามเท่านี้ได้
ยามแล้วเนาะ
มาทอดนะครับพวกพันลงไปยามเคยหมูตัวนั้นลงมาฮัน
แม่
ยานอยู่แล้วตัวนั้น
ตรงนี้ภาคสองมันเคยได้ส่งนะ
ว้าหมาดแล้วนะเนาะ
แต่ ในผ่านแล้วเนาะ
มา
ยับขึ้นไปเทิงพวก
มาแล้ว
พันท่อนได้บัดนี้พันท่อนได้
โอ้เป็นผ่านใหญ่เลยว่ะ
ผ่านได้บัดนี้ได้
เดี๋ยวผ่านได้แล้ว
สิผ่านใหญ่เพชรแล้ว มาหายตัวเดียว
แนวสองคนพันหำกับพันท่อนเฮ็ดเดียวทุกคนเลย
ในผ่านเพิ่นได้เยอะกว่านี้มื้อนี้นะ
ถือบ่ ตัวบอกห้านั่นนะบ่
สายเล็กอันนี้ไป
สามโซ่แต่ว่า เป็นลุ้นบ่เยอะทุกคนเลยลุ้นยาวนะตัวนี้นะ มันบ่แม่นหมูปลาเข่งทุกคนคือหมูปลาเข่งเนี่ย
นี่ด้วยเลยอันนี้มันติด
เยอะกว่านี้
โอ้ เออ อันนี้เนี่ยตีตีนไปน้ำเลย
มาทุกคน เดี๋ยวสีมาโซ่มันก็ทำกันดิ จากโซ่นี่เนาะจากโซ่พระธรรมไว้นะ
สาม
เด้อ หนึ่ง สองโหกระโซ่อยู่พระธรรม พอดีสาม
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
พอดีเป๊ะได้สามนะ
หมูกระบอก
หมูกระบอกเนาะ
หมูกระบอกหมูน้อย
ถ้าแม่นปลาเข่งสบะ เนี่ยวะเลย
ปุ่งๆอยู่แล้วเนาะ
เป้พอดีนะนี่
ป้าจะหายาขึ้นจ้ะ
แม่นลุงกับไพ่เอาปะเอาลุงกับไพ่เอาปะ
ไปอ่ะบ่
มัดแล้วทุกคนเลยมัดแล้วนะ มัดแข็งจุ่มแล้วนะ
สองมือสองบาทเลยเขาลอยลงเนาะ
หำเต็มก้นทุกคนนะ หมูกระบอก ไปเลยทุกคนเลย ทอนกับเท
ไป
ฟ้าตัวนี้ไปแต่ เยอะมันไปแต่ตาป้อน
ลุยลุยลุย มันดุดนะมันนี่หมูนะเนาะ ขึ้นไปนี่ ไปไปลุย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  ไปต่อแล้ว
ตีข้าบ่
คนค่ะ
โคตรละมีมันนะ
ขอโทษมันทำก้อนรอบนี้
ทีมงานนี่ก็ลายอยู่ทุกคนเลย
หลุมมันก็
ถ้าเป็นเดี๋ยวฮะ ผู้หญิงผู้หญิงนี่ก็ห้ามมาแล้วนี่เนาะ
เนาะ ฟังมันก่อนนะได้สองด้านเนาะ
มาท่อนจัดเธอแล้วทุกคนในวันนี้นะ มาห้องนี้กับมานทุกคน อ่ะลุยลุยลุยทุกคน หาหมูขึ้นผู้ทุกคนเลย
เอาคิวเอาคิวมาพี่เฮ้ย
มา
มาพี่นี่นะ
เป็นแล้วบ่ เฮาคิว
ปล่อยเพื่อความหนาว
หาหมูขึ้นผู้ทุกคนเลยนะ บ่ไล่ขึ้นบ่ไล่ไปก่อน
เดือดร้อนประมาณ
เป็นเดี๋ยวทุกคนเลย
ถึงแล้ววะ
โอเคครับผ่านทำ
โอ้ ได้ขึงเถอะ
ต่อ
พอแล้วพันเอาอยู่มา
อ๋อต่อ
แพ้แล้ว
เบิดผู้ละลากันยังพอแห้งทุกคนเลย หาหมูอีกนะ
ไปตีโม่ได้เลิงเลย เอากล้ามขาคักขึ้นนี้นะ มันมีผู้ ลึก กิโล
วิทย์พูดแล้วทุกคนเลยขึ้นมาฮอดแลดานเลยนะ เมื่อกี้นี่
ไปทางพีน้อยนะพี่
หามกับในพานใหญ่ทุกคน
เนาะพี่
โยภูมิจ้ะ
ปีนผู้ แล้วก็วิทย์กินนี่ ก็เป็นแล้วทุกคนเลยผ่านหามกับอะไร
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอาลงทางแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย มาเวียดนามเลย
โย่ผู้พาไปพามุน
ก็ต่อขึ้นมาก็จึงน้อง
14กู64เนี่ยมันคือจะรอเลยเนาะ
จานนะปะ
มานี่ก็เศร้าพักก่อนทุกคนเลย
จ้อยแล้ว
คนเนี่ยไอ้เนาะ
ทีมงานเศร้าเหมยก่อน
อ๋อมันบอกกินห่อนนะ
เมื่อกี้นี่บืนผู้ขึ้นมาแต่พูน
แม่มันนำ
แล้วก็มาฮอดกลางด่านมาพักนี่ทุกคน
เสือเซิงเต็กบำรุง
บ่อนที่อันคอยขึ้นมาต่อใกล้แล้วคอยปา
ห่อนแล้ว
จ้อย
รถไว้นั่นนะบ่อนนี้แหละทุกคนเลย
คือมา
ทำหมูเจ้าเนี่ยบูม
ผู้เก่าผู้สร้างนั่นนะคะ
นางพักจะน้อยก็ ลงต่ออีกทุกคนเลยไปพักอยู่ไปป้าอยู่อัน
ห้องครับเดียวเอาเลยกันเนาะ
ไปรีวิวมาคลำ
เพลงของในพานใหญ่ทุกคนเลย ลงไปอีกไกลเติมนะ
พลัมปูนี่นะตอนนั้น
สบายดีที่
หมูน้อยเก็บบ้าเท่านี้นะ
ไป เข้าต่อทุกคนเลย กับอะไร
บ่ ฟังเคยว่าตามโซ่คืบ
เป็นหอบที่ 3ทุกคน
ไปไหมฮะหอบสี่ปะ
หอบ4เลยป่ะจ๊ะ
สามสี่แล้วก็
ใครแต่โตบ่เยอะพอเลยทุกคน
คุยเลย
ทำเจออันหมูเข่งเต็กนี่นะ
เสื้อผู้เดียวนะ มันจะเฮาสาวเธอผู้ได้ผัก
มาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลย
เริ่มหนาวแล้วบ้านนี้แหละ
มาฮอด เถงในพันใหญ่ทุกคน
หนาวน้ำโมตกเลย
เริ่มเย็น
จะคิดอะไรเลยแล้วสินอนนี่บ่หรือว่ากลับไปนอนบนเก่าทุกคนเลย เดี๋ยวถามเดี๋ยวก่อน
ลืมไม่ได้พันอมมา
นอนนี่บ่บ่ทอน
เมื่อพุ่นแหละ
เมื่อพุ่นบ่
เบิ่งเอาหยางมือเนาะบ่ทอน
เลาะพุ่นแหละ
นอนโหอยู่ห้องหน่อย
บัดตอนเช้ายังยางมาเนาะ ยางมาโคเนาะ
เออ
โอเค หมูปลาอย่างนั้นทุกคน
พอดีขนมหมูมื้ออื่นแล้ว
อ่ะโอเคทุกคนเลย มาฮอด บนพักเลยนะ
ว้าเบิ่งก้อนเลือดฟ้าที่แหว
มาพักมาปลาหมูอยู่อันที่พักในพานใหญ่นี่ทุกคนเลย
สองหมูนะจุได้น้อยอยู่
หมูก็ห้อยไปหันนะ ยันหมาขึ้นกัดกินทุกคน วันนี้ก็ สิกลับที่พักทุกคนเลยเฮาบ่ได้นอนนะอยู่นี่นะเฮาสิขึ้นไป พักอยู่พุ่นแหละบ่อนเฮาพักแต่เก่าทุกคนแคมโฮยพุ่นแหละ เพราะว่าเคิงกันยังหลายทุกคนเลยอยู่พุ่นนะเคิงคลองเฮา เฮาขึ้นฮอดเคิงเฮาทุกคนเลย เป็นใกล้เป็นเคิงเฮา
มาฮอดที่พักบ้าน
มื้ออื่นนะ
เก็บไว้แล้วหมู
ตอนเช้านะทุกคนตอนเช้าละสิขึ้นมา ลงมาโคน้ำเดียวทุกคน
เดี๋ยวมื้ออื่น
เฮ็ดกินมาโคน้ำเดียว
โคแจ้งหูแจ้งตาม
บัด มื้ออื่นละเฮ็ดคลิปไปเบิ่งอีกทุกคนเลย ตอนกลางคืนนี่บ่ได้เฮ็ดอันโคทุกคนเลยถ้ามื้ออื่นพุ่นแหละยังเฮ็ดโคนะ คือมันแจ้งก่อนทุกคนให้มันแจ้งหูแจ้งตาก่อน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนเลยขอขอบใจที่มาติดตามแล้วก็มาชมมาเป็นกำลังใจให้ อ่ะถ้าเบิ่งน้ำเดียวมื้ออื่นทุกคนเลย เฮ็ดโคยังเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกนะ อ่ะไปก่อนทุกคนขอขอบใจ สบายดี